สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกๆท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูเล็ก นางศิริรัตน์จันทะ ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่สามศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยองค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็มาพบกันเป็นสัปดาห์ที่ สี่สิบสอง ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องเดินทางทั่วไทยค่ะ และวันนี้นะคะเด็กๆครูเล็กก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับนะคะ ความหมายของการคมนาคมค่ะ ประเภทของการคมนาคมค่ะ การปฏิบัติตนในการใช้ยานพาหนะค่ะ และ ประโยชน์และโทษในการใช้ยานพาหนะค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ความหมายของการคมนาคมนะคะ การคมนาคมหมายถึงการสื่อสาร การติดต่อถึงกันและกันโดยการขนส่ง หรือการส่งข่าวด้วยยานพาหนะ หรือเครื่องมือสื่อสารต่างๆค่ะ ประเภทของการคมนาคมแบ่งออกเป็นสามทางด้วยกันนะคะ การคมนาคมทางบกนะคะ เป็นการขนส่งทางบก ทั้งส่งสินค้า ส่งข่าวสารต่างๆ ลำเลียงคน สัตว์ สิ่งของ และยังเป็นการเดินทางของมนุษย์ ยานพาหนะที่ใช้ก็มีมากมายหลายชนิดนะคะ เช่น รถจักรยานยนต์ หรือรถมอเตอร์ไซค์ รถไฟ รถไฟฟ้า รถยนต์ การคมนาคมทางน้ำ เป็นวิธีการขนส่งแบบเก่าแก่นะคะ ใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยการใช้แม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางลำเลียงสินค้า รวมถึงการขนส่งทางทะเล และการเดินทางของมนุษย์ด้วยนะคะ ซึ่งยานพาหนะที่ใช้ก็จะได้แก่เรือชนิดต่างๆ เช่น เรือหางยาว เรือใบ เรือข้ามฟาก เรือสำเภา และเรือบรรทุกสินค้าค่ะ การคมนาคมทางอากาศ เป็นการลำเลียงคน สัตว์ สิ่งของ จากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยใช้ยานพาหนะที่เคลื่อนที่บนอากาศ เช่น เครื่องบิน บอลลูน หรือจรวดค่ะ ต่อไปนะคะ การปฏิบัติตนในการใช้ยานพาหนะนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆนะคะ เดินทางโดยใช้รถยนต์นะคะ เด็กๆจะต้องรัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ และถ้าเด็กๆเดินทางโดยใช้รถจักรยานยนต์ เด็กๆจะต้องสวมใส่หมวกนิรภัยให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ประโยชน์ในการใช้ยานพาหนะนะคะ ในการใช้ยานพาหนะในการเดินทางนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ เกิดความสะดวกสบายนะคะ ประหยัดเวลาในการเดินทางนะคะ และมีความเป็นส่วนตัวค่ะ ส่วนโทษในการใช้ยานพาหนะนะคะ ถ้าเราใช้รถยนต์เป็นจำนวนมากนะคะ จะทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษ เกิดภาวะโลกร้อน อากาศเสียนะคะ และถ้าเราใช้รถยนต์โดยไม่ระมัดระวังนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน อาจทำให้ได้รับอันตราย บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้นะคะเด็กๆ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการคมนาคมในประเทศไทยกันแล้วนะคะ ว่ามีกี่ประเภทนะคะ และครูเล็กก็จะขอฝากเด็กๆนะคะ ข้อควรระวังนะคะในการใช้ยานพาหนะนะคะ เมื่อเด็กๆเดินทาง โดยการใช้รถยนต์ เด็กๆควรรัดเข็มขัดนิรภัย และเมื่อเด็กๆนะคะ เดินทางโดยการใช้รถจักรยานยนต์นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมสวมใส่หมวกนิรภัยให้เรียบร้อยก่อนเดินทางนะคะสำหรับวันนี้ครูเล็กก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ